เวลาที่เอ็กซเรย์กระดูกคอหักเนี่ยถ้ามันหักชัดเจนนะครับหักไปหมดเลยอ่ะมันดูง่าย แต่บางครั้งเนี่ยกระดูกหักมันเป็นกระดูกต้นคอร้าวอ่ะบางทีมองไม่เห็นจากเอ็กซเรย์นะดูยาก เราใช้พยานแวดล้อมได้ครับ เราไม่ได้ดูแค่กระดูกอย่างเดียวนะ เราดูเรื่องของการวางตัวแนวไขสันหลังอ่ะแนวของกระดูกสันหลังก็ได้ หรือว่าเราจะดูเนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อกระดูกไขสันหลังก็ได้นะครับ แล้วพยานแวดล้อมมันมีอะไรบ้างนะผมให้อยู่ 2 อย่าง เรื่องของแนวของกระดูกไขสันหลังเนี่ยหรือที่เรียกว่า alignment คำว่า alignment หมายถึงแนวเส้นตรงมันควรจะโค้งของมันนะครับ อันที่ 2 คือ soft tissue density คำว่า soft tissue หมายถึงเนื้อเยื่อ density หมายถึงความหนา เนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อกระดูกอ่ะมันบวมมากแค่ไหน เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องอ่านให้ได้ คือสิ่งที่เรียกว่าแนวเส้นหรือว่า alignment เราลากเส้นนะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 เส้นเห็นไหมครับ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 4 คือเขาลากเส้นสมมุติขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาดูว่าแนวกระดูกมันโค้งไหมปกติกระดูกคอมันจะโค้งนะครับ มันจะโค้งตามร่างกายของเราอะดูเส้นแรกก่อนนะ เส้นแรกคือเส้นนี้ครับ เส้นนี้เขาลากจากส่วนหน้าที่สุดของกระดูกไขสันหลังเนี่ย ลากไปครับ มันก็จะออกแนวโค้งๆแอ่นๆนิดหน่อย เส้นนี้เขาเรียกว่า anterior vertebral line คำว่า vertebra vertebral เนี่ยหมายถึงกระดูกไขสันหลัง แล้วก็ anterior คือด้านหน้า line คือเส้น เราลากเส้นนี้ก่อนนะครับ เราสังเกตว่ากระดูกเนี่ยมันควรจะมีความโค้งนิดนึงครับ เห็นไหมด้านหน้าจุดด้านหน้าของทุกกระดูกไขสันหลังเนี่ยมันจะต่อกันเป็นเส้นโค้ง 1 เส้น มาดูรูปนี้นะครับ ผิดปกติแล้วครับ เห็นไหม เราดูที่ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้คือด้านหน้าของกระดูกไขสันหลังใช่ไหมครับ นี่คือด้านหน้าของกระดูกไขสันหลังทุกอัน เราลากเส้นนะมันควรจะโค้งเป็นแนวด้วยกันนะจะเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ยปึ๊กตำแหน่งเนี่ยครับยังไม่ต้องอ่านว่ากระดูกอะไรก็ได้ครับ สังเกตว่ามันกระเดิดนะครับ มันไม่โค้งแล้ว มันเป็นตัว S แทน มันควรจะโค้งเป็นแนวเดียวกันเหมือนเวลาที่เราขับรถนะครับ ขับรถในแนวโค้งอ่ะ มันก็ควรจะโค้งไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าเนี่ยมันไม่โค้งอะครับ มันมีการกระเดิดขึ้นมา แสดงว่าลายเส้นหรือว่าการวางตัวการเรียงตัวของแนวกระดูกไขสันหลังมันผิดปกติ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นว่าอะไรแตกชัดเจน ซึ่งอันนี้มาเห็นนิดนึงนะ เราไม่เห็นว่ากระดูกมันแตกร้าวอะไรชัดเจน แต่เห็นว่าการเรียงตัวของกระดูกมันผิดปกติ อันนี้ให้สงสัยเลยครับ เส้นที่2อะครับ เส้นที่ 2 ก็มีความสำคัญใช้ดูเหมือนกัน ก็คือเส้นที่อยู่หลังต่อกระดูกไขสันหลัง กระดูกไขสันหลังมันจะลักษณะเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอะครับ เขาลากเส้นที่อยู่หลังต่อกระดูกไขสันหลังที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่า posterior vertebral line คำว่า posterior แปลว่าหลังอะ vertebra ก็หมายถึงกระดูกไขสันหลัง line คือเส้น เราลากเส้นนี้เราหาส่วนหลังของสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ แล้วก็ลากไปเรื่อยๆมันก็ควรจะเป็นความโค้งแอ่นๆเหมือนกันนะ ลองลากดูนะ มันโค้งไหมครับ มันโค้งนะ แต่พอมาถึงนี้มันตรงนี้ครับ เห็นไหม ระหว่างกระดูกชิ้นเนี้ยกับชิ้นเนี้ยยังไม่ต้องอ่านว่าชิ้นไหนก็ได้ครับ เห็นไหม มันควรจะชิ้นนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่ามันหุบเข้าไปข้างหลัง แสดงว่ามันผิดปกติ อันเนี้ยมันไม่ใช่ลักษณะของเส้นที่สวยงาม ก็บ่งบอกว่าตรงนี้แหละมันน่าจะมีอะไรผิดปกติ ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับ ต่อมาเส้นอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเส้น spinolaminar line คือเส้นนี้ครับ คือกระดูกไขสันหลังเนี่ยจะมีส่วนด้านหลังที่ยื่นเป็นจะงอยออกมา เขาเรียกว่า spine spine หรือแง่งอ่ะมันยื่นออกมาครับ เราก็ใช้ 2 เส้นเนี้ย ตรงนี้คือส่วนของสี่เหลี่ยมเนี่ยคือไขสันหลังที่เรียกว่า vertebra ไขสันหลัง มันจะมีจะงอยออกมาเนี่ยครับ จะงอยเนี่ยเขาเรียกว่าแง่งเขาเรียกว่า spine จะงอยที่ออกมา ด้านในต่อ spine เนี่ยขอบในของกลมๆนะครับ ขอบในของมันเนี่ยก็เป็นเส้นเส้นหนึ่งที่เรียกว่า spinolaminar line มันควรจะโค้งอย่างเงี้ย แต่ปรากฏตำแหน่งนี้ครับปึ๊กมันควรจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่ามันกระเดิดออกไป แปลว่าตรงนี้ผิดปกติ ทุกอย่างก็ช่วยยืนยันว่าตำแหน่งนี้แหละครับ มันเป็นกระดูกที่มีปัญหาแน่นอน มาดูเส้นสุดท้ายนะครับ เส้นสุดท้ายเขาเรียกว่า posterior spinous line spinous ก็หมายถึงแง่งเนี่ยเขาเรียก spinous process คือแง่งจะงอยที่ออกมา เราลากเส้นสุดท้ายโค้งไปเลยครับ ก็คือขอบนอกของกระดูกนะครับ ลองลากไปเห็นไหมอันนี้มันโค้งอยู่ใช่ไหมครับ แล้วอยู่ดีนี้ก็กระเดิดออกมาเนี่ย ก็ยืนยันว่าตรงนี้ผิดปกติ เนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อ C2 มันควรจะมาสัก 7มิลลิเมตรนะไม่ใช่7เซนติเมตรนะ มันควรจะประมาณนี้ครับ แต่ปรากฏว่าเนื้อเยื่อเนี่ยเห็นไหมมันหนามากเลย มันปาไป2เซนติเมตรแล้วผิดปกติแน่นอนครับ แปลว่ามันบวม แล้วก็ตำแหน่งของกระดูกไขสันหลังระดับคอชิ้นที่6เนี่ยหรือ C6 ด้านหน้าเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะไม่เกิน 22มิลลิเมตรครับ อันนี้คือกระดูกไขสันหลังชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 หน้าต่อชิ้นที่2เนี่ยมันเกิน 7มิลลิเมตรอยู่แล้วครับ ชิ้นที่ 6 แล้วก็ต้องไปวัดดูว่ามันเกิน 22มิลลิเมตรหรือเปล่า เราดูว่าแนวกระดูกมันโอเคไหมแนวแรกเขาเรียกว่า anterior vertebral line ใช่ไหม เราหากระดูกไขสันหลังให้เจอก่อน ลักษณะเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอะครับ เราดูเส้นที่ลากข้างหน้าเนี่ย ลากไปเรื่อยๆเนี่ย ลากด้านหน้า ผ่านด้านหน้าเนี่ย anterior vertebral line เห็นไหมปึ๊ด ปรากฏว่าอันนี้ครับ ตรงตำแหน่งนี้ดูผิดปกติ เราลากขึ้นไปนะครับ เห็นไหม ลากขึ้นไปมันโค้งของมันเนี่ย อยู่ดีตำแหน่งเนี้ย ปึ้งเนี่ย อันนี้จริงมันคือ C2 นะ มาดูผิดปกติอะครับ แง่งนี้มาดูแปลกๆ เส้นที่ 2 คือเส้นที่เรียกว่า posterior vertebral line จำได้ไหมอยู่ด้านหลังอะหาตัวสี่เหลี่ยมของไขสันหลังให้เจอ ลากเส้นข้างหลัง ลองลากไปนะครับ แนวเนี่ยไปปื๊ดปื๊ดปื๊ดเห็นไหมปึ้งเนี่ย อันนี้มันกระเดิดนะครับ มันมาด้านหน้า มันดูแปลกๆ เส้นที่ 3 คือเส้นที่เรียกว่า spinolaminar line เราลากตรงนี้นะครับ อันนี้คือกระดูกที่เรียกว่า spine ก็คือเป็นแง่งของมันน่ะที่เป็นหางของกระดูกไขสันหลังนะครับ เราลากขอบด้านในก่อน spinolaminar line ลากไว้ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เห็นอันนี้ไหม มันผิดปกติอะครับ ตรงนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่ามันกระเดิดออกไปเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงนี้ไง อันนี้ก็ผิดปกติ ก็บ่งบอกว่า C2 นี่แหละ มันผิดปกติ เส้นสุดท้ายเรียกว่า posterior spinous line เห็นไหมครับ เราก็ลากไป ขอบนอกสุดของ spinous process เนี่ย ลากไป มันโค้งไง มันปื๊ดปื๊ดปื๊ด เห็นไหม อันนี้มันแปลกนะครับ มันควรจะมาทางเนี้ย มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันกระเดิดออกไป เนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อ C2 ไม่ควรจะเกิน 7มิลลิเมตรใช่ไหมดูเนี่ยครับมันค่อนข้างจะหนาทีเดียว เราลองมาขยายให้ชัดเจนขึ้นนะตรงตำแหน่ง C2 เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหางมันส่วน spinous process มันแตกอะครับนี่คือกระดูก C1 เป็นวง C2 ก็เป็นตัวที่ใส่เข้าไปใน C1 อะครับจะเห็นไหมครับเห็นรอย crack เนี่ยรอยขีดตรงเนี้ยก็คือ spinous process มันแตกด้านหลัง ซึ่งดูแทบจะไม่ออกเลยครับ เราใช้พยานแวดล้อมเอาเมื่อกี้ไงดูเส้นนะครับ เส้นว่าแนวของเส้นมันผิดปกตินะ แล้วก็เนื้อเยื่อด้านหน้าเนี่ยมันดูบวมอะเราก็บอกว่ามันน่ามีปัญหาแหละ ใส่อุปกรณ์ดามกระดูกคอไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คอที่หลังครับ การหักแบบนี้มันมีชื่อเรียกนะครับเขาเรียกว่า hangman fracture เกิดขึ้นในคนไข้ที่แขวนคอ หรือว่าการที่เงยหน้าแล้วมันกระแทกอย่างแรง อย่างรูปที่ผมว่าเนี่ยขับรถแล้วรถเบรกครับไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ปรากฏว่าคางกระแทกกระจกคอมันแอ่นมีการเงยคออย่างกระทันหันมันกดทำให้ส่วนนี้มันแตก เวลาที่เงยหน้าแรงๆอะครับตรงคอเนี่ยมันมากดกระแทกกับตรงหางของกระดูก C2 อะทำให้มันแตก เกิดขึ้นในคนที่แขวนคอนะครับแขวนคอก็จะเงยหน้าอย่างฉับพลันทำให้กระดูกตรงนี้แตกได้ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า pars interarticularis ก็คือหางของมันนะครับ ตรงกึ่งกลางเนี่ยพอเงยหน้ามากๆมันกระแทกอะแตกตรงหางนี้ได้นะ อีกโรคหนึ่งครับ อันนี้เขาเรียกว่า Jefferson burst fracture เป็นการแตกของกระดูก C1 ซึ่งดูยากเหมือนกันครับ ดูในรูปนี้เห็นอะไรไหมครับ เหมือนเดิมครับ เราลองลากเส้นดู ก็คือแทบจะไม่เห็นกระดูกอะไรแตกชัดเจนเลยครับ แต่มาดูแปลกๆอ่ะ เราลากเส้นนะ ขอบหน้าของกระดูกไขสันหลัง ลากไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันกระเดิดชัดเจนเลยครับ มันควรจะโค้งเงี้ย แต่ว่าไอเนี้ยมันกระเดิดออกไปครับ แปลว่าตำแหน่งนี้แหละ มันน่าจะมีปัญหาแน่เลยครับ เราลากเส้นที่ 2 ก็ได้ เส้นที่เรียกว่า posterior vertebral line ด้านหลังต่อกระดูกไขสันหลังอ่ะ เราลากไปครับ ปรากฏว่ามันก็กระเดิดอยู่ดีครับ ตำแหน่งเนี้ยมันกระเดิดออกไปข้างหน้า เราลากเส้นข้างหลังไหมล่ะ spinolaminar line เราลากเส้นอีกเส้นหนึ่งไปตามขอบของกระดูก spine นะครับ มันก็แบบโอ้โหนี่มันไปไหนแล้วเนี่ย มันควรจะมาทางนี้ครับ อันนี้มันไปข้างหน้าแทน แล้วก็เส้นข้างหลังนะ posterior spinous line เราลากไปนะครับ ปรากฏว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้มันมาข้างหน้า ก็แปลว่าตรงนี้มันมีปัญหาแน่นอน อันที่ 2 เราดูพยานแวดล้อมใช่ไหมครับ เราดูว่าเนื้อเยื่อด้านหน้ามันบวมไหม เมื่อกี้จำว่า C2 อ่ะ ตำแหน่งนี้ C2 เนื้อเยื่อด้านหน้าไม่ควรจะเกิน 7มิลลิเมตรครับ อันนี้มันปาไปแล้ว2เซนแล้ว2เซนติเมตรแปลว่ามันบวมอ่ะ แปลว่ามีปัญหาแน่นอนเลยครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้มันคืออะไรครับ เราก็ให้ใส่อุปกรณ์ดามกระดูกคอไปก่อนนะ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่กระดูกคอภายหลัง ซึ่งถ้าเราดูจริงๆมันผิดปกติครับ ตรงนี้มันมีการแตกอ่ะ เห็นไหม ตรงนี้คือ C2 ใช่ไหมครับ C2 งอยของ C2 และ C1 ที่เป็นวงจะเห็นว่า C1 มันแตกออกมา C1 มันพุ่งไปข้างหน้าเลยครับ ระยะห่างระหว่าง C1 กับ C2 เนี่ยมันเกิน 3มิลลิเมตรเนี่ยมันแตกออกไปครับ มันมีการแตกกระจายถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเคยเจอเคสนี้ครับ เป็นคนไข้กระโดดน้ำเป็นเด็กหนุ่มอายุไม่มากเลยครับ กระโดดสระว่ายน้ำหัวหม่งลงไปเลยครับ พอหัวหม่งเนี่ยแรงกระแทกเนี่ยทำให้ C1 แตกเลยครับคำว่าแตกก็คือ burst กระจายปึ้งเนี่ยแตกเลยครับ อย่างเงี้ยเป็นเสี่ยงๆเลย พอแตกมันก็เลยทำให้มันแยกออกไปเลยครับ อันนี้ก็คือเรียกว่า C1 แตกนะเขาเรียกว่า Jefferson burst fracture มาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ C2 จำได้ไหม C2 มันจะเป็นแง่งเป็นจะงอยขึ้นไปเป็นเดือยครับ แล้ว C1 ก็จะอยู่เหมือนแหวนนะที่โอบรัด C1 เข้าไปอีกทีหนึ่งปรากฏว่า C1 นี่แหละมันแตกอะครับ เมื่อกี้กระโดดน้ำไม่หัวหม่ง ก็เลยทำให้มันแตกโพะออกมา C1 กระจายไปเลยครับ ระยะทางระหว่างห่างระหว่าง C1 กับตัว C2 ก็เลยห่างกันไงปกติเดือยมันจะชิดกันนะครับ เดือยของ C1 กับ C2 มันจะอยู่ใกล้กัน เพราะมันเป็นวงแหวนที่สวมกันน่ะเหมือนเราใส่แหวนในนิ้วอ่ะก็จะเป็นแหวนที่พอดี แต่ทีเนี้ยพอแหวนมันแตกอะครับ แหวนมันก็ห่างออกไป การห่างเนี่ยก็คือเขาให้ดูตำแหน่งเนี้ยมันมากกว่า 3มิลลิเมตรก็ถือว่าผิดปกติ ไม่ได้คาดหวังให้อ่านได้ถึงขนาดนี้นะครับ แต่ให้ดูว่าเนี่ยเออผมว่าดูที่เนื้อเยื่อข้างหน้ามากกว่าว่าเนื้อเยื่อที่อยู่หน้าต่อกระดูกเนี่ยมันกว้างมากเลย มันเกิน 7มิลลิเมตรแน่นอนครับ แปลว่ามันน่าจะมีปัญหาเขาให้เอ็กซเรย์ท่าอ้าปากเขาเรียก open mouth ครับ การอ้าปากจะเห็นชัดขึ้น ตำแหน่งนี้ก็คือ C2 นะครับ ด้านหน้า C2 มีเดือยครับ มีเดือย แล้วก็ที่เป็นวงๆที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่า C1 ทีนี้มันมีการแตกไง C1 มันแตกออกไปครับ ก็เลยทำให้ 2 ด้านไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ด้านหน้านะ มันก็เลยเห็นลักษณะวงของแหวน 2 วงอ่ะ ที่เป็น 2 ซี่ของแหวนนะครับ ซีกซ้ายซีกขวา ปกติมันควรจะอยู่ห่างระยะทางเท่าๆกันอ่ะ มันควรจะห่างกับ dens นะอันนี้เขาเรียก dens นะครับ หัวของ C2 อ่ะ มันควรจะห่างเท่ากัน แต่เห็นไหมครับว่าฝั่งขวามือเนี่ยมันห่างประมาณเนี้ย แต่ฝั่งซ้ายมือโอ้โหห่างไปเป็นวาเลยครับ มันเกินนะครับ ก็แปลว่า C1 อ่ะมันแตกอะครับ ก็เรียกว่า Jefferson Burst Fracture อันนี้ก็ไม่เสถียรนะ ต้องใส่อุปกรณ์ดามคอ แล้วก็ต้องส่งตัวด้วยความระมัดระวังเลยครับ